ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ สองแผ่นนี้ไม่ใช่แผ่นเกมนะครับ เป็นแผ่นลงไฟล์เซฟตัวละครครบนะครับ อันนี้เป็นของเกม Kamen Rider 5 ภาคนะครับ ส่วนอันนี้เป็นของ Ultraman 5 ภาคนะครับ เอาไว้สำหรับลงไฟล์เซฟตัวละครครบนะครับ ใส่ Memory Card Play 2 แบบนี้นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ของผมไม่ได้ให้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูนะครับว่าแผ่นใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ว่าเมมเซฟผมมีไฟล์เซฟอยู่ไหม ถ้ามีเดี๋ยวผมจะลบออกทั้งหมดทั้ง 2 เกมเลยนะครับ ทั้งหมด 10 เกมในนี้ผมจะลบเซฟออกให้หมดเลยนะครับ แล้วจะลงให้ดูใหม่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ต่อสัญญาณภาพนะครับ เช่นตัวแบบนี้นะครับ PH2 to HDMI ใช้ไม่ได้นะครับ สัญญาณภาพจะไม่ออกนะ เวลามันเข้าโปรแกรม หรือแม้กระทั่งสาย component 5 หัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงภาพก็ไม่ออกนะครับ ตอนเข้าโปรแกรม ให้ใช้สาย AV แบบนี้เท่านั้นนะครับ เหลืองขาวแดงนะครับ สัญญาณภาพถึงจะออกตอนเข้าโปรแกรมนะครับ โอเคนะนั้นเดี๋ยวผมให้เช็คเซฟก่อนนะครับ เป็น Kamen Rider 5 ภาคกับ Ultraman 5 ภาค เดี๋ยวผมจะลบทิ้งออกทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ มันโชว์มาแล้วนะ อันนี้นะครับ Ultraman 5 ภาค 1 2 3 4 5 แล้วก็ Kamen Rider 5 ภาคก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ 1ไม่ใช่อันนี้ 1 2 3 4 5 นะครับงั้นเดี๋ยวผมจะลบทั้งหมด 10 ไฟล์ออกเลยนะครับ คำนวณไฟล์ให้เลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่คุณต้องใช้เนี่ยมันต้องมีเหลือด้วยนะครับ อย่างเช่น Ultraman นะครับ พื้นที่ที่ต้องใช้นะ อย่างภาคนี้ใช้ 64 KB ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมบวกให้นะครับ 64 เอ้ย 61 ครับ 61 ส่วนภาคนี้ 81 เป็น 142 นะครับ แล้วก็ภาคนี้ 142 278 278 389 ใช่ไหมผมคงไม่ได้ผิด 389 แล้วก็ภาคนี้ 389 434 นะครับ โดยประมาณเลยนะครับผมบวกลบคูณหารประมาณนี้นะ คุณจะต้องมีพื้นที่ตรงนี้อย่างต่ำ 434 นะครับสำหรับเซฟ Ultraman ทั้งหมด 5 ภาคนะครับ ถ้ามีไม่ถึงก็ลบซะ เกมอื่นลบไปเลยนะครับ ผมเฉลี่ยโดยประมาณให้แล้วนะ ส่วน Kamen Rider นะครับ เดี๋ยวผมลบออกคาบุโตะนะครับ อันนี้ใช้ 80 นะ ดูจากตรงนี้นะครับ ส่วนภาคนี้ใช้ 80 รวมกันก็เป็น 160 นะครับ อันนี้ 35 เป็น 165 ไอ้ไม่ใช่ 195 195 2 ใช่ไหม195 233 233บวกกับ80 313ครบแล้วนะครับ300ใช่ไหม313หรือ333ผมจำไม่ได้ละไม่เป็นไรอยู่ประมาณนี้ครับมีพื้นที่เหลือประมาณสัก333หรือ350ก็ได้เก็บไว้นะครับพื้นที่ตรงนี้ต้องมีเหลือประมาณ350นะผมโดยประมาณให้แล้วกัน นะผมก็ที่ผมลืมเฉยเลย นะครับไม่งั้นถ้าไม่มีพื้นที่เหลือเวลาคุณลงเซฟมันลงไม่ได้นะ ครับต้องมีพื้นที่เหลือนะครับโอเคนะ อันนั้นเดี๋ยวผมลงให้ดูทีละภาคนะครับแต่ผมจะลงทีเดียวแล้วเดี๋ยวมาเช็คเซฟทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าผมเผื่อพื้นที่เอาไว้แล้วทั้งหมด2แผ่นเลยนะ10ไฟล์นะครับ งั้นผมลองของ Kamen Rider ก่อนนะครับเพราะวิธีการลงเหมือนกันทั้ง2แผ่นนะครับ ใส่แผ่นปกติเข้าไปเลยครับเหมือนแผ่นเกมนะครับ เมื่อเข้าหน้านี้แล้วนะครับถ้าไม่ใช้สาย AV มันจะไม่ขึ้นภาพแบบนี้นะครับจำไว้นะครับต้องใช้สาย AV เหลืองขาวแดงนะ ทั้งสองแผ่นวิธีการลงเหมือนกันเลยนะครับขั้นตอนข้างหลังอยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวผมสอนตรงนี้ให้นะครับทำแผ่นหนึ่งได้แผ่นหนึ่งก็ทำได้เหมือนกันครับเลือกคำสั่งที่2ครับ Memory Card Manager กดปุ่มกากบาทหรือปุ่ม X ก็ได้ครับแล้วแต่จะเรียกเลยนะครับผมกดกากบาท เลือกคำสั่งบนครับ Install Infinity Manager กดปุ่มกากบาทครับ ข้อความจะเปลี่ยนทันทีเป็น install error ใช่ไหมครับแล้วกดปุ่มกากบาทอีกครั้งหนึ่งเลือกคำสั่งที่2 install application แล้วกดปุ่มกากบาท ถ้ากดปุ่มกากบาทปุ๊บข้อความเปลี่ยนทันทีเลยอันนี้แสดงว่ามีปัญหาเช็คที่ memsave เลยครับ memsave เต็มไหม memsave ก๊อปบางตัวก๊อปไม่ได้นะครับ memsave เสียบไม่ดีหรือเปล่าทุกอย่างจะอยู่กับ memsave หมดเลยนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนข้อความเลยมันเลยก๊อปไม่ได้มันต้องรอสักพักหนึ่งจนกว่าข้อความถึงจะเปลี่ยนแบบนี้นะครับไม่งั้นมันจะก๊อปไม่สำเร็จนะ ดังนั้นกดปุ๊บข้อความจะไม่เปลี่ยนทันทีทันใดถ้า memsave มีปัญหามันจะเปลี่ยนทันทีเลยครับเพราะมันก๊อปไม่ได้แต่ถ้ามันก๊อปได้มันจะให้เรารอสักพักหนึ่งจนกว่าข้อความจะเปลี่ยนนะโอเคนะครับผมกดละ เดี๋ยวผมลองอีกแผ่นหนึ่งเลยนะครับเพราะเดี๋ยวผมลงทีเดียวสองแผ่นนะครับเราจะได้ไม่เสียเวลามาเปิดทีละแผ่นทีละแผ่นนะ เมื่อกี้ผมลงของเกม Kamen Rider ไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมลงของ Ultraman นะครับเวลาคุณลงคุณไม่จำเป็นต้องลง2แผ่นพร้อมกันกับเหมือนแบบผมก็ได้นะครับแล้วแต่เลย หรือจะลงทีละแผ่นก็ได้นะครับแล้วไปเล่นก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าผมมีพื้นที่เหลืออยู่แล้ว ผมก็เลยลงให้ทีเดียว2แผ่นไปทีเดียวเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะเปิดเช็คเซฟทีเดียวให้ดูไปเลยครับว่าที่ผมลบออกไป10ไฟล์เมื่อกี้เนี่ย Ultraman 5ภาค Kamen Rider 5ภาคนะตอนนี้ผมก๊อปของ Kamen Rider 5ภาคใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะก๊อปของ Ultraman ลงไป เหมือนกันเลยนะครับ หน้าจอเดียวกันใช่ไหมครับ คำสั่งที่ 2 ครับ Memory Card Manager กากบาท คำสั่งบน Install Infinity กดปุ่มกากบาทข้อความเปลี่ยนเป็น Install Error กดปุ่มกากบาทเลือกคำสั่งที่ 2 Install Application กดปุ่มกากบาทแล้วรอ รอนะครับ ไม่ใช่กดแล้วเปลี่ยนเลย อันนั้นไม่สำเร็จนะครับ Mem Save มีปัญหา รอสักพักหนึ่งเขากำลังก๊อปอยู่พอก๊อปเสร็จข้อความมันถึงจะเปลี่ยนนะครับ เพราะถ้าเปลี่ยนเลยอันแสดงว่ามันก๊อปไม่ได้ครับ มันถึงเปลี่ยนทันทีทันใดนะครับ อันนี้ผมรออยู่ รอให้ข้อความเปลี่ยน เมื่อข้อความเปลี่ยนแล้วเสร็จแล้วครับ แล้วกดปุ่มกากบาทอีกทีนึงมันก็จะออกมาหน้านี้นะครับ โอเคนะ คราวนี้เดี๋ยวผมมาเช็คเซฟให้ดูเลยครับว่า mem save ผมมีไฟล์ลงหรือยัง เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามีไฟล์ขึ้นมาแล้วนะ โอเคนะ ให้ดูเลยครับ เห็นไหม Ultraman อันนี้ภาคที่ 1 2 3 4 5 เห็นไหมครับ แล้วก็ Kamen Rider 1 2 3 4 5 โอเคนะครับ ไฟล์เซฟขึ้นกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ถูกไหม เมื่อกี้ผมลบไปแล้วนะครับ10 ไฟล์ตรงนี้ผมกลับมาแล้ว เพราะผมลงไฟล์เซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ไฟล์ไหนคุณไม่มีแผ่น คุณอยากจะลบทิ้ง ลบกดกากบาท เลือก delete ลบทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ก็ได้ เอาเฉพาะภาคที่คุณมีใช้ก็ได้ เพียงแต่ว่าเวลาลงมันลงมาทั้งหมด 5 ภาคให้เลย ถ้าคุณไม่ต้องการภาคไหนคุณค่อยไปลบก็ได้ หรือจะปล่อยทิ้งไว้ก่อนก็ได้ หรือไฟล์เซฟคุณเผลอลบแล้วอยากลงใหม่ก็ทำได้ครับ มันลงได้ตลอดเวลาครับ ถ้าแผ่นไม่เสียก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับ ทั้ง2แผ่นลงไฟล์เซฟได้ไม่มีปัญหานะครับ